ตามแบบในรูปนะครับก็คือเป็นเสื้อคอปีนหรือคอตั้ง ข้างหน้าก็คือเป็นเหลี่ยม เป็น สี่เหลี่ยม ความสูงของคอก็คืออาจจะประมาณสัก3เซนทั่วไป คอข้างขยายประมาณสัก1คอหลัง 0.5 คอหน้าลึกก็ประมาณบ่าทีนี้เราก็เข้าโปรแกรม สร้างเลยครับ นำโครงเสื้อที่เราทำเสร็จไว้แล้วครับเอามา สร้างปก อันดับแรกก็คืออาจจะขยายคอก่อน คอข้างใช้เครื่องมือสร้างเส้นโค้งตัว S แตะที่คอข้าง อาจจะประมาณสัก คอหน้า2เซน เยอะหน่อย แล้วก็คลิกพื้นที่ว่าง1ครั้ง แล้วก็ ความลึกคอก็คือแล้วแต่แบบนะครับอาจจะประมาณสัก6เซน แล้วก็คลิกขวา คอหลังก็คือเหมือนกันครับ เท่ากับข้างหน้าก็คือ2เซนคลิกพื้นที่ว่างแล้วก็ข้างหลังก็อาจจะ1เซนครับคลิกขวาจบการทำงาน แล้วเราก็ปรับเส้นคอหลังให้มันสวยครับให้มันขนานกับคอเดิมครับ ซูมเข้าไปให้ใหญ่ครับ ทีนี้เราวัดคอหลังก่อนว่าคอขยายหลังที่เราขยายแล้วเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่ใช้สวัสดบวกครับ คลิกซ้ายคลิกขวาครับ 9.52 ทีนี้ตัวเลขเราก็จดเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวลืม 9.52 ครับ จดไว้ตรงนี้ข้างๆแล้วเราก็เอาชิ้นหน้าเนี่ยมาสร้างปกคอปีได้เลยครับ ทีนี้ให้ดูในชีตนะครับก็คือ จุดคอขยายข้างเนี่ยก็คือเป็นจุด F ตามในชีตก็คือเป็นจุด F นี้ส่วนที่เราไม่ใช้เราอาจจะลบทิ้งไปก่อนได้นะครับลบทิ้งไป แล้วก็เสื้อเรามีสาบไหมครับถ้า มีสาบเสื้อเดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูรูปภาพ นี้ถ้าเป็นลักษณะรังดุม เป็นห่วงกับไส้ไก่ห่วงก็คือใช้เส้นกลางหน้าเลยแต่ว่าถ้าเจาะรังดุมก็คือต่อสาบออกไป2เซนเหมือนปกติทีนี้ถ้าตามแบบตัวนี้เป็นกับไส้ไก่แล้วก็กระดุมห่วงก็ใช้เส้นกลางหน้าได้เลยครับผม อันนี้เราลบส่วนเกินทิ้งใช้ฉากตัด ส่วนเกินทิ้งไปครับ ซูมเข้าไปให้ใหญ่จะได้เห็นได้ชัดเจนครับผม ต่อเส้นไหล่ใช้ตัวต่อเส้นครับอยู่ที่ไม้บรรทัดครับคลิกเส้นไหล่คลิกที่จุด F ลากออกไปเท่ากับ3เซนครับผม จำตัวเลขคอขยายหลังไว้นะครับก็คือ 9.52 เราต้องนำมาใช้สร้างปก ตรงนี้ก็คือเป็นจุด A ครับ ที่เราตีออกไป3เซนเนี่ยครับก็คือเป็นจุด A เสร็จแล้วลากฉากขึ้นไปครับ ใช้ไม้ฉากครับคลิกที่จุด F คลิกที่จุด A 2ครั้งครับ ลากขึ้นไปเท่ากับคอขยายหลังก็คือ 9.52 ครับที่เราให้ที่จดตัวเลขจะนำมาใช้ตรงนี้ครับนั่นคือตีขึ้นไปเท่ากับครึ่งคอขยายหลัง 9.52 ตรงนี้ก็คือตามในชีตก็คือเป็นจุด B ครับ เสร็จแล้วลากฉากออกไป เส้นที่1อันนี้ก็คือเส้นที่1ลากฉากออกมา 2.5 ครับก็คือใช้ไม้ฉาก คลิกที่จุด A ครับคลิกที่จุด B 2ครั้งครับลากฉากตรงนี้ออกมาก็คือ 2.5 ครับผม ก็คือเส้นแรกตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้ดูก็คือเท่ากับ 2.5 ครับ เสร็จแล้ว เอาไม้บรรทัดครับลากเส้นตรงจากจุด A ให้ผ่านปลายเส้นนะครับ ขึ้นไปเท่ากับครึ่งคอขยายหลังก็คือ 9.52 ครับ เสร็จแล้วใช้ไม้ฉากครับตีจากจุด A คลิกที่จุด A ครับคลิกที่จุดปลายเส้นซ้ำ2ครั้งครับ แล้วก็ ลากฉากออกมาเท่ากับ3เซนครับผม3เซน เส้นที่2ก็คือ3นะครับ เสร็จแล้ว ใช้ ไม้บรรทัดครับผมไม้บรรทัดคลิกที่จุด F ครับลากให้ผ่านปลายเส้นนะครับ เส้นที่3ลากผ่านขึ้นไปเท่ากับครึ่งคอขยายหลังครับ 9.52 ถูกไหมครับเดี๋ยวลองย้อนดู 9.52 โอเคครับผม อันนี้ก็คือตรงนี้ก็คือเส้นที่จะเข้ากับตัวเสื้อชิ้นหลังคอหลังนะครับผมเราก็ต้องเอาวัดเท่ากับคอหลัง เสร็จแล้วตรงนี้ตีฉากกลับออกไปเท่ากับ ความสูงของ ปก ก็คือปกเราสูงเท่าไหร่เราก็ตีออกไปเท่านั้น ตามแบบน่าจะประมาณ3เซนเราก็ใช้ไม้ฉากครับผมจากจุด F คลิกที่ปลายเส้น2ครั้งครับแล้วก็ลากฉากออกไปตรงนี้ก็คือเท่ากับความสูงของปก3เซน แล้วก็ ลากลงมาชนกับเส้นนี้แหละครับ ทีนี้เส้นอื่นเนี่ย มันเป็นเส้นที่โครงสร้างปกนี้เราได้ปกแล้วเราก็ไม่ใช้แล้วครับเราก็เปลี่ยนเป็นเส้นปะซะ เอาเส้นเฉพาะที่ใช้อย่างเดียวพอครับ เส้นใช้จริงเราก็เปลี่ยนเป็นเส้นทึบ ตรงนี้ตีลงมาอีกเส้นหนึ่งก็คือเป็น ตีหาจุด A ตรงนี้ก็คือเป็นปกแล้วครับ ตรงนี้จะเข้ากับ คอหลังครับ พอมองออกไหมครับก็คือตรงนี้เนี่ยก็คือเข้ากับคอหลัง ตรงนี้ผมเขียนให้ดูตรงนี้ก็คือเวลาเย็บก็คือเข้ากับคอหลังเราถึงต้องวัดคอหลังตลอดไงครับเพราะว่ามันจะต้องเข้ากับตัวเสื้อชิ้นหลัง ตรงนี้ก็คือความสูงของปก3เซน ตรงนี้ก็คือเป็นช่วงข้างบนของปก ทีนี้ข้างหน้าเนี่ยเราก็ ดีไซน์ได้เลยครับ ก็คือว่าต้องการ ปกลักษณะไหนก็คือต้องการเป็นห้าเหลี่ยมลักษณะตามในรูปเราก็ วาดให้เป็นห้าเหลี่ยมครับผม ตรงนี้เราก็ใช้ไม้บรรทัดลองดูแบบแล้วก็วาดให้เหมือนครับ ตรงนี้อาจจะโค้งก่อนครับก็คือใช้ตัวโค้งตัว S โค้งให้ดีก่อน ความลึกก็แล้วแต่เราครับว่าต้องการลึกขนาดไหน อาจจะประมาณบ่าเราก็วาดให้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ปรับเส้นให้สวยครับ ก็คือโค้งมากโค้งน้อยก็ขึ้นอยู่กับแบบครับก็คือแบบตรงนี้ก็คือช่วงนี้ เราก็ดูแบบแล้วก็วาดให้เหมือนข้างหน้าจะเป็นลักษณะเป็น ห้าเหลี่ยมครับผม อันนี้ก็คือเสร็จแล้วครับเป็นรูปตัวเสื้อออกมา ชิ้นนี้ก็คือ ตัวทีนะตรงนี้ต้องวาดจาก จุด A ครับเราใช้ตัวย้ายเส้นก็ได้ครับตัวนี้ครับผมคลิกที่เส้นนี้ เส้นนี้ลบทิ้งไป แล้วก็ใช้ตัวย้ายเส้นจากจุดนี้ฮะโค้งจากจุด A ครับก็คือโค้งลงมาหาตรงนี้แล้วก็ปรับให้สวยงามครับปรับให้คอสวยงาม ส่วนเกินเราก็ใช้ฉากตัดทิ้งไปครับอันนี้ก็คือเป็นรูป ชิ้นตัวเสื้อพร้อมที่จะนำไปตัด เรียบร้อยแล้วครับเราก็อาจจะก๊อปออกมาก็ได้ครับใช้ตัว Copy ก๊อปชิ้นตัวเสื้อออกมาชิ้นเส้นเฉพาะเส้นที่เราจะใช้ครับ ดึงออกมาไว้พื้นที่ว่างๆก็ได้ครับ รู้สึกว่าเส้นมันจะ ไม่ครบขาดหายไปแล้วก็กลับให้ครบครับ ขาดเส้นข้างไปเส้นหนึ่งครับโอเค ครบแล้วครับ เส้นนี้เราก็ตีใหม่ก็ได้ครับตีใหม่ โอเคนี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับทีนี้ช่วงนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะหัก เราอาจจะดาบเส้นใหม่ก็ได้นะครับก็คือใช้ตัวโค้งเนี่ยดาบเส้น อาจจะเปลี่ยนเส้นในให้เป็นเส้นปะก่อนเพื่อจะง่ายต่อการดูมันจะได้ทับเวลาทับซ้อนกันจะได้ปรับเส้นได้ง่ายตรงนี้เราก็ปรับให้มัน โค้งให้สวยงาม แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เส้นมันจะได้ไม่หักไงครับ ส่วนเส้นในเราก็ลบทิ้งไปได้เลยครับแล้วเหลือเฉพาะเส้นด้านนอกอันนี้ก็คือตัวเสื้อที่เสร็จสมบูรณ์แล้วครับผม แต่แล้วเราก็อาจจะบันทึกเซฟไว้ก่อนแล้วก็ ตัดชิ้นงานขึ้นไปเก็บไว้ที่ด้านบนครับ เสร็จแล้วเราก็เผื่อตะเข็บเหมือนเดิมครับ เผื่อตะเข็บโดยรอบอาจจะเส้นหนึ่งแล้วก็ชายก็คือตามเข็มนาฬิกาคลิกค้างจากขวาไปซ้ายแล้วก็อาจจะ4เซน เสมอด้านที่2ครับโอเคอันนี้ก็เกณฑ์ผ้าถูกนะครับเช็คดูให้เรียบร้อย ก่อนนำไปเกรดไซส์ก็วางมาร์กต่อไปโอเคอันนี้ก็คือขอบปีนตามใน รูปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ